จังหวะนี้เออเฮ้ยจังหวะนี้แพนด้าจะกด flicker ย่ำกำหม่อม
อ่าหลุดหลุดเอ้ยหลุด <laughs> มันปัดมาตัวเดียวไอ้เวน
โทษดีกูลืม
ใช่ไอ้เหี้ยชายโสดไอ้เหี้ย
โอ้ ย
ไอ้เหี้ยอะไรมาโดนครูเอลสันไอ้เหี้ยโดนครูเอลสันเอ็กซ์ดอทีข้ามไปซีซั่นสามเลย
ไอ้ภูพร้อมยังอ่ะ
ไอ้ดีดี
ไปดิ
ไอ้เหี้ยกูอยากให้แบบโดนไอ้ไอ้ไอ้ครูเอลสันนัดเดียวไอ้เหี้ยไม่หายหัวยาวจนถึงซีซั่นสามเลย
มันมันโดนครูครูเอลซันตอนซีซั่นสองไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ไงซีซั่นสองแล้วมันก็หายยาวไปซีซั่นสามเลยสัตว์
เฮ้ย
มันมันหายอะไรนะไอ้ยาไอ้ยาหายตอนซีซั่นไอ้ปลายปลายซีซั่นสองเนี่ยโผล่อีกทีปลายซีซั่นสามเนี่ย
โคตรโคตรจังไรแบบหายยาวเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเวฟอย่ากดแค้นนะเว้ยเดี๋ยวโดนปัญญาตัวเองเล่นงานนะเว้ย
อะไร ไอ้กูไม่โกรธแค้นหรอกไอ้เหี้ยกูเย่อหยิ่ง
ไอเว็บได้มันได้เวลาของมึงแล้วนะเฮียที่มึงจะต้องใช้ระบบของนิ้วมึงเชื่อมต่อกับบทอนมึง
ไม่
มันมันไม่ได้มาใช้แบบมันต้องต่อแล้วต่อกับไว้นี่สไลด์คำนวณ
กูจะใช้ระบบของเทพไอ้ มึงฟังนะเว้ยไอ้ไอ้ไอ้โอ๊คมึงฟังนะเว้ยระบบของเทพเจ้าอ่ะกูคือเทพเจ้าผู้จะสร้างโลกใหม่ของกู
อืม
สร้างโลกใหม่วะ
เออมึงไปเบียวที่ไหนก็ไปไปเฮียอย่ามาเบียวแถวนี้เลยกูขอร้องอะ
สร้างโลกใหม่เอาไว้เฮียสร้างเนื้อเยื่อนิ้วมึงก่อนไป
อืม
เดี๋ยวว่าฟุกมันเลิกอ่อนแอ
ไอ้มันแกเจ๋งจังเลยพูด
มันกำลังอ่อนแอตอนเนี้ย
อ๋อ my god
เดี๋ยวมันกำลังอ่อนแอตอนเนี้ยโอ้ยฟุกมันกำลังอ่อนแอตอนเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าละ อย่าให้มันอย่าให้มันเชื่อมอย่าให้มันเชื่อมระบบยานแปดอ๋อ
อย่ามันเชื่อมนิ้วกับอย่ามึงอย่าให้มันเชื่อมนิ้วกับมือ
เย้ยแทง
อ๋อ
ปึ๊บอ๋ออ๋อ เฮ้ย
เออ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 เฮ้ยทำไมกูไม่เล่นให้ลูปัสมาวะ
โอ้ย
กูจะได้ตีกลอง
มันก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอรหัสนั้นอ่ะ
ไม่มีรหัสกูอะ
อ้าวหลุดหลุดหลุดวะแปะแปะแปะ
ไม่รหัสที่มึงมีลูกปัดดิ
ลูปัสธรรมดา
เออเออ
พวกเขาดิมันก็ได้อ่อนแอตอนเนี้ย
ปิ้วปิ้วปิ้วเออ
เออ
โอ้ตัวไหนเดียว
เจ็บนิ้วไอ้สัตว์เลย
<laughs> ตัวไหน
เดี๋ยวละ
บอกแล้วมันกำลังอ่อนแอตอนเนี้ย
แรง
งานยืดแขนเยอะเลยกู
โย รังแกคนพิการดูดีจริงวะเฮ้ย
กดเหี้ยเลย
อาจัดมา ขอชิมหน่อยสิ
เฮ้ยเฮ้ยตัวตัวใหม่ไม่ยังไม่ได้แตะเลยอ่ะ
ยิงมัน ยิง
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยกันนะเฮ้ยกันกัน
เฮ้ยเหี้ย เว้ยมัน
ชิมหน้านะ
มันออกมากลางอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อยากได้ไง
เวฟวางหลังเอาเวฟ
อะไร อะไรเรื่องของแม่ง
ไว้กันหมดเลยโคตรเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกันกันเหรอกัน
ใจ
ไอเว็บกูรู้แล้วว่าถ้าไอเหี้ยนี่มันเหมือนอะไรสัตว์มันเหมือนทรายดาวเกตไอ้เหี้ย
โคตรงง
สวัสดีบุ๊ก
มาได้มาไล่คนที่กดปลาทูมยากๆอ่ะ
โอ้โอ้
ไอ้พวกไอ้เหี้ยวอลโรบอทมึงแม่งกระแสตอบรับดีอ่ะ
ไอเบสบอกไอ้แบบ
แกโคตรเจ๋งเลยนะมัน
เออไอเวฟ เออไอโอโอ
เออเหี้ยแต่ตล
อ๋อ
อยู่ๆไอเวฟบอก
กว่ะฮะ
มันมันดี
กูกูหมดความอดทนแล้วอย่าเอาสามเม็ดแรกไอเพเนโลเป้มาสู้เลย
เอ้ยโอ๊ก โอ๊กมันดีเพราะมึงเว้ยเฮียมันดีมันดีเพราะมึงเว้ย
มาดิฮะ ก็เฮียอะไรเลยไอ้เหี้ยเว้ยเว้ยโอ้ขากูขา
แขนฉัน
ขาแล้ววิก
ไอเจอพิการเนี่ย
เฮ้ย โดนไปโดนโดนไปโดนไปการตบ
เฮียไอเว็บตอนนี้มันกำลังไอเว็บกำลังเจ็บนิ้วเพื่อสู้มึง
โต๊ะเพื่อ
เออโดนคนพิการตบ ตบแรงด้วย เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้พวกโดนคนพิการโดน
เออเอ้ยอนาถาจังเลยลูกพี่
โดนแน่พวกโดนตอกแน่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยน่ากลัว อ๋อ
ว้า
อืม
เฮ้ยคนพิการตบ
พิการเตา
พิการ อย่างนี้ต้อง
พิการ
อ๋อ
ว้า
ป้า
เอ้ยเหี้ยเอ้ยคนพิการไม่จะชนะ
เออพิการโดนพิการตบกูแล้ว
เสีย เสียเสียชื่อหมดเลยนะไอ้พวก
โอ้โอ้ ยังไม่เบียดตีสองแล้ว
เฮ้ย ถอยเออ
โอ้โห จิ้วจิ้วจิ้ว เดตินีเก๋ไอ้เหี้ย
แย่แล้วอยู่แพ้คนพิการว่ะ
บุแพ้แน่ไอ้เหี้ย ขายหน้าไปได้หวยไอ้เหี้ยไอ้เจ้าของช่อง
โอ้โห แย่ละ เฮ้ยกูจะ
ไม่มีตัวไหนรีทันเลยสัส
เฮ้ยกูจะแพ้ไอหรือนี่ ไอที่นอนเป็นผักอยู่ในน้ำ
ไอ้อุ่นเกิด
แย่ละ
อะ ยะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้พวกโยกดิ อย่าโอ้ย โยกดิพวกโยกเออโยก ฮะ
เฮ้ยโอ๊ก <laughs> โดนเรียกแล้ว
ย่าเอามา เออ เห็นคุยโทรศัพท์อยู่ไงเลยไม่กวน
เมื่อเช้าได้ขอตังค์แม่ปะน่ะ
ไม่ขอแต่เอา ไอ เอาเงินเก็บตัวเองใช้ก่อนนะดิ
ไม่ได้ขอแต่แค่ขโมยตังค์ในกระปุกไปเฉยๆครับ
ไอ้แค่นี้รู้อีก
โอน
หึ
เดี๋ยวโอนมาตั้ง
ได้
เออแย่แล้วจะแพ้คนพิการ
เบาๆหน่อย
เฮ้ย
<laughs>
จะแพ้คนพิการแล้วจะแพ้ไอแล้ว
มึงแพ้แน่ไอ้เหี้ย
แม่งติด แม่งติดระบบยานแปดมาว่ะไอ้เหี้ยแย่ละ
ดูดิเว็บมันจบยังไงอะเว็บกูยังเห็นท่าหล่อๆ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟุกอะไอ้ฟุกเข้าได้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สับ <laughs> สับทะลุเลย
มึงตายแน่ฟุก เฮ้ย มึงตายแล้วได้ละเออไอเว็บอดแล้วเห็นท่านั้นอะ <laughs> เย่ท่าหล่อเท่เว็บ <laughs> มึงโดนคนพิการปล่อยฟาทูมี
เฮ้ยมันมาแล้วเหี้ย
เจกเจก เฮ้ยเหี้ย ปล่อยฟาทูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยแพ้คนพิการ
ยิ่งเล่นยิ่งสื่อนิ้วตัวเองไอ้สัตว์
เว็บเนี่ยกูว่า
ไอ้เหี้ยมึงอะหนัก
โอ้โหเพโลเป้มันหนักเลยอะ
ไอ้มึงอะหนักสุดแล้วไอ้สัตว์
แล้วก็เอาหุ่นกากๆไปเล่นแบบรอบนั้นไง ฟูพร้อมยังอ่ะ
เออพอ
ฟูกูขอ
อย่าง
พร้อมแล้ววะ
เสียงโคตรดีเสียงโคตรเหี้ยเมื่อกี้
คราวนี้กูเอาลูกเป้าจริงละ
พร้อมอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ
ฟูกูอยากเจอมึงมาดิ
กูอีกแล้วเลย
เจอเจอเจอไอ้เหี้ยเลย
เออกลัวมาแค่สามตัวพอละกลัวมาแค่สามตัวพอละน้อง
ในน้ำมีเพโลโลเป้ใช่ไหม
ไม่มีควายไม่มี super limited เลยด้วยซ้ำไหมน้องเดี๋ยวพี่โอ๊คโชว์เอง
เออคน
พี่โอ๊คแม่งนักดาบอ่ะนักดาบสมุไรพเนจรพี่โอ๊คพี่โอ๊ค
อืม
โอเคอามเข้าเกมไปดิกูไม่สู้แล้ว
ไอ้เหี้ยบัตโตไซแบบ
บัตโตไซใช่ไอ้เฮียกดเลย <laughs> มึงจะได้เจอบัตโตไซ
ไอ้ ไอ้สัตว์
ไม่มีคนขับก็เก่าได้เว้ยเฮียเว็บมึงฟังคนขับไว้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอชิชิโอกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสไลด์กับฝักดาบเหี้ยดาบจุติอัคคีเทวะ
โอ้ยหุ่นตัวนี้ก็
สไลด์โอเวอร์ได
ไอหุ่นตัว ไอหุ่นตัวนี้ก็ไอหุ่นไอหุ่นชายโสด
ไม่ ไม่อะไอ้พวกนี่มันใช้นี่มันใช้ฟีมีเกี้ยวไอ้สัตว์
ใช่เฮียเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอกูควงเส้นบะหมี่
เดี๋ยว เฮียเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอร่างมือใหญ่เฮียไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยควงเส้นบะหมี่เหลืองไอ้ฟาดหน้ามึงก็แปะแปะแปะเต็มเลย
จังหวะนี้จังหวะนี้แพนด้าหนึ่งร้อยแปดสิบดาวพร้อมที่จะกดคุณย่ำกระหม่อม
ยำกำหม่ำ
ไม่มีคนขับคีโมไปกันเลยไอ้เหี้ยกูเอาชิปมาใส่ไป
ไหนว่าเฮียไม่ได้ยิน
คนขับกูไม่มีเหรอวะ
ใบ
คนขับกูไม่พูดเลยเลยอ่ะ
ก็มันใบแดงมันเป็นมันเป็นตัวละครในมังงะซื้อบื้อ
เต็มเต็ด
เอาเออไม่มีไม่มี
เฮ้ย เต็มเต็ดโชว์
เฮ้ย
ตัวไปโคตรเหี้ยเลยสัตว์ตัวแจกฟรีแต่ไม่เหี้ยมาก
โอ้ ไอหุ่นชายโสดเอ้ย
หยอ
มี super armor พร้อมเลยโอ๊คพร้อมยัง
พร้อมยังปุ๊บ
ชายสี่มีเกลียว
โอ้
โดนด้วยสัตว์ นี่ปาดาเลย
เออ
เออ
อีมัจจุติอัคคีเทวะ
โอ้ จังหวะนี้เออเฮ้ยจังหวะนี้แพนด้าจะกด flicker ย่ำกำหม่อม
อ่าหลุดหลุดเอ้ยหลุด ให้มึงปักมาตัวเดียวไอ้เวร
เอา
พอดีกูลืม
ใช่ไอ้ชายโสดไอ้
โอ้ ย
今日はうまくいきませんでした。
ลืมลืม
มึงปรับมาตัวเดียว
มัน มามากูกูปรับแล้วกูปรับแล้ว นี่
ทุกอย่างทุกอย่างมันเกิดทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
โอ้
ไวเกิน มาพร้อมยัง
โอ้ยกูต้องเล่นไหวเลย
ครับ
จังหวะนี้แพนด้ากด flicker ย่ำกระหม่อม
ไอ้เหี้ยอยู่ๆขึ้นแพ้กูงงเลย
งงเลยกูบอก
กูงงเอ้าเหี้ยจบแล้วเหรอวะ
ไอ้ อยู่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 ด็อกเตอร์สเตนก็ใช้ Time Stone เร่งเวลา สงสัยเร่งเร็ว
เรียกเวลาให้ตัวแรกมาเจอกัน
สงสัยเร่งเร็วไปหน่อยไอ้จบไวเกิน
มันเป็นไปได้ในหนึ่งล้านห้าแสน
นี่หนึ่งล้านสี่แสนไอ้สัตว์
เอาสี่แสนเด้อไอ้เหี้ยไม่ได้ดูนานแล้วลืม
ห้าแสนเนี่ยพวกพวกพวกกูเองอะ
เออพวกกูไปห้าแสนแล้ว
หนึ่งล้านสี่แสนแล้วมีโอกาสชนะเท่าไหร่ หนึ่ง
เสมเตโช
ชนะแค่หนึ่งไอ้โยเอาไปแล้วไง
最後まで手を収めるつもりはないのです。
ไอ้โอ๊คไม่ไปขโมยปืนสไตร์มาไอ้สัตว์
เอาหลุดอีกแล้วโอ้โห
อืม ว้าจ้าไอ้ควงบะหมี่
มีเหลืองมีเหลืองเกี้ยวที่หนึ่งครับ
โอ้
ว้าวโอ๊ค
อ้าวพุก
เป็นชิ้นหน้า
สายตะไฟดานมานาตาตะไก
ไอ้เหี้ยเพลงคนมากเลย
โอ้
อ้าว
ใช้สิ
โอ้
ฟิกเกอร์ย่ำกำหม่อม
ชายสี่มีเกี้ยว
มาจะดู
โอ้ยโอ้ยมันโชว์สแลม
อย่าเลฟเฟรมมาครั้ง โอ้โอ้
เอ้ยเอ้ย
อ้าวไปกับอืมใช่ใช่ไว้
เหลือสี่เลยทีเดียวโอ้โห
แต่ละ แต่ละตัวก็
ตัวตัวอย่างเงี้ยเลย
จิ้ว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 ไปล่างล่างร้ายกู
ร่างร้ายแรง
อุ้ยระวังนะ
อะลองอะไร
ยิงหลังมาซะ
ยิงโคตรช้าเลย
โอ้
โอ้ยแม่ง เผลอไอ้เหี้ยเผลอ
ยืนเฉยๆก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เผลอกดเดิน
ไปเลย โจมตีมัน
โอ้
บีแมกนัม บีแมกนัม อ๋อ โอ้ยเฮียใบกูด้วย เอ๊ะ
โอ้
ว้าว โอ้ โอ้ยบีแมกนัม
โอ้
โอ้ย บีแมกนัมโอ้
โอ้แม่งยิงซ้ำกูด้วย
บีแมกนัม บีแมกนัม
อ๋อ
ยิงซ้ำเลยโอ้ เว็บเว็บเว็บ โคเลเตวอลิดอ จิ้ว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  รีบอลมีเส้นเหรอกูก็มี
เออ โอ้ โอ้ แม่งเยอะกว่ากูด้วย โอ้เอา
จิ้ว
เส้นใหญ่อ๋อเส้นใหญ่วะนั่น
แต่กูเส้นมี
โอ้โคตรโคตรเยอะเลยโอ้ ฐานซ้ำ ยูนิคอร์นฐานซ้ำ
ตาซ้ำอะไรนะตาโอ้
ฐานซ้ำไลเซอร์
โอ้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  เฮ้ยเฮียนี่
เฮ้ยติดติด
เย้
ติดตอก
ติดซ่อนติดซ่อน
โอ้ยตกใจหมดเลย เออ
แย่ละถ้าอย่างนี้ไม่ดีละ โอ้ ไม่โดนหรอกโอ้โดนด้วย
ตาที่ต่างคนต่างรู้จักไอ้โอ๊ค
อืม
เฮ้ย
อืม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  อย่างนี้ต้องปั่นบะหมี่
เฮ้ยแย่ละไอตัวนวดแป้ง
หนวดแปรงสาลี พิซซ่าพิซซ่าหน้าอะไรอร่อยสุดครับ
ไหน
พิซซ่า
หน้าสับปะรด
นักรบ
พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนใส่สับปะรด
โอ้
ไม่ไอเวเออมันต้องอาโลฮาถ้าเกิดพูดพูดถึงที่ฮิตจริงๆอ่ะ
พูดถึงอะไรนะ พูดถึงอะไรเหรอ
ก็หนวดแป้งหนวด
เฮ้ย
ไปกับกู
แป้ง
อ๋อโดนแป้ง
หนวดแป้ง
โอ้
โอ้ย
หนวดแป้ง อีหนวดแป้ง
อร่อยนะ
หนวดแป้งอวบเลย
เจ้าวันนี้แพนด้าจะกดฟิกเกอร์ย่ำกับหม่อม
ครับเฮ้ยถามถามผู้ผู้อยู่ในเหตุการณ์คุณฟลุ๊กครับคุณอร่อยไหมครับกับบะหมี่
ไปกับกู อยากรู้ไหมอร่อยไม่อร่อยอ่ะ
เฮ้ยมาบีมาบี
มึงอร่อยแน่กับ
มี
มึง
จะ
เฮ้ยโอ้ยแม่งเอ้ย
โคตรโมโคตรโมสัวโตเหลเลยแล้ว
ที่มาคำว่าตำ
เลือดเท่าไหร่อะฟุก
ตำมั่วไงตำซั่ว
เลือดอะไรอะฟุกเลือดเท่าไหร่
เออเดือนร้อยร้อยหกเอ้ยพันหก
พันหกอ่ะโอเคงั้นกูให้สองพันแปด
เออพันหก
เกือบไอ้เกือบสามพันนะเว้ย เออไอ้ฟุก
อะไร
มีเรื่องจะถามอย่างหนึ่ง
ว่าไง
เอาแบบจริงจังเลยนะ
โอเค
ตอนเนี้ย
ทำไม
มึงอัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ไม่อาร์ต
ไอ้คำพูดอย่างงี้กูโคตรเกลียดเลยสัตว์ตั้งแต่ไอ้คลิปนั้นเลยสัตว์
คลิปไหน
อ
ตีกูดิฟุกตี
มั่ว
ี
กูดิตีกูดิ
แล้วมั่วแล้วมึงอ่ะ
อ้าวอ้าว
อ๋อ
โอเค
อ้าว
ไอ้เนี่ย
โอ้ย
ไอ้เวฟเราเห็นท่าพวกของไอ้เฮียไอ้ไอนะแต่ทีนี้เราเราไม่สามารถรู้ได้ว่าสรุปแล้วตัวมึงไอ้นี่ยังไงวะ
กูจะไปกูจะไม่เห็นท่าพิเศษเลยไอ้เหี้ยมันจอดำอ่ะ
ท่าพิเศษท่าพิเศษมึงดำปิดแบบเออแบบกูทำอะไรไม่ได้
โอ้
มีวิธีเดียวไว้นะต้องต้องเก็บเหรียญสามสิบเหรียญเพื่อแลกมาดูไอ้สัตว์
แล้วประเด็นคือมันเราไม่สามารถแลกแลกอะไรตัวละครมันได้เลยนะเราต้องไปแลกกับร้านค้า
เฮ้ยไอ้ยี่มันเอามันยอมตายมันจะเอาตัวอะไร
ใช่แลกร้านค้า
มันใช้เท่าไหร่วะสามสิบแล้วกูก็ไม่รู้นะไอ้ที่อายเป็นตัวไหนเนี่ย
มาวะ เฮ้ย
แมงวันเลย
ยิงมันเลย
แมงวัน
จิ้ว อ๋ออ๋ออ๋ออย่าอยู่ใกล้กูนะฟุกเชื่อกู
อ๋อ
รู้เหลือง
รู้ไหมมึงต้องโดนอะไรฟุก
โดนแล้ววะผู้เฉาสุดเน่เฮ้ย
โอ้เลเต้โอลิดอ
นี่
มันก็มีเหรอกูก็มีนะแต่ของกูมาเป็นฉบับเส้นอะ จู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 
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไอ้เว็บเดี๋ยวเดี๋ยวไฟอีฟูจะบอกโอ๊ยโดนอะไรดูไม่ทัน
ไม่อะแม่งมั่วโอ้ย
โอ้
โอ้โดน
อ้าวอ๋อ กูลงมาแล้วกูต้องโดนต่อยก็
เอาแล้ว
เออ
โอ้ยกระตุกไอ้เหี้ย
กูบอกเลยเมื่อกี้กูตกใจจริงๆอ่ะ
วางวัด หมดล่างเลยบอกบอก
กลัวท่านั้นอ๋อ กูว่าแล้วแล้วมึงก็ตายเฮ้ยไม่ตายว่ะ
เฮ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยยังยัง
บีแมกนัม ว้าว
ไง
เออ
มาถึงจะยาว
กูแตก
ผู้เฉาสุดนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูมีตัวใหม่มาเล่นกูมีตัวใหม่มาเล่นเพิ่งสุ่มได้เมื่อวานเลย
ตัวสุดในวาเด้อเอ้ยหมาหมาใครเห่าวะ
เออ แบบว่าเพิ่งเพิ่งปลดมาปุ๊บกูก็กูก็ปลดขึ้นแล้ว